เดี๋ยวดูหน่อย ทำไมจำนวนคนเท่าเดิมเลยล่ะ ผู้ติดตาม8กำลังติดตาม24 44ยูสครับเห็นคุณสมฤดีไหมเสื้อเหลืองๆเนี่ย ช่วยกดเป็นเพื่อนเพิ่มหน่อยนะเผื่อวันหนึ่ง มีเพื่อนเยอะจะได้ขึ้นมาคุยในช่องเล็กนะครับ จะถามคุณสมฤดีว่า เป็นไงบ้างหลังจากวันนั้นนี่ผ่านมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ คือคุณสมฤดีเคยมาเล่าว่าสามีไปซื้อหมูปิ้งไปซื้อหมูจะมาปิ้งทานที่บ้าน แล้วเกิดอุบัติเหตุโดนรถ ชนเสียชีวิต แล้วก็เหมือนดวงจิตวิญญาณไม่รู้ตัวนะครับ ยัง5 ปีผ่านไป ก็ยังมา ทักทาย คุณสมฤดีตอนนอนก็จะมาเหมือนทำเสียงปลุก บางครั้งก็มีเสียงพูดนะครับว่าพี่มาแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็จะถามคุณสมฤดีว่าเป็นไงครับ ตอนนี้ วิญญาณของสามีเงียบไปหรือยังครับ ไม่เจอเลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นหลับสนิทแล้วมีแต่เรื่องดีๆวันนี้ถูกหวยค่ะ ว่าจะไปทำบุญโอ้ ดีใจด้วยอนุโมทนาสาธุนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะคะยินดีครับผม ถูก51หรือ00ครับ ก็ มีใครได้ไปเลือกตั้งไหมผมก็ไปมานะครับผม ไทล่าโดนหวยกิน โดนกันเยอะแล้วครับผม ผมก็โดนเหมือนกัน แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย วันนั้นที่เคยเล่าถ้าใครฟังของที่ผมบอก ที่ผมบอกว่า เป็นรอบอาทิตย์ที่ผมเจอ นกเขาตาย1ตัว บนบ้านแล้วพอสักพัก ก็เจอนกเขาตายอีกตัว บนหลังคาไอ้นกเขาตายนี่ครั้งตัวที่4สักพักหนึ่งอีกวันหนึ่งพี่ชายก็ไปเจองูตาย นะครับแล้วพอ เขาบอกตอนแรกก็ไม่ได้อยากไปดูพอสักพักก็ไปดูยาวประมาณสัก60 เซน เริ่มส่งกลิ่นเน่าก็เจองูตายตัวที่2พอสักพักหนึ่ง อีกวันหนึ่งผมไปกวาดลานวัดหรือวันนั้นไม่แน่ใจ วันที่2ก็ไปเจอหัว เหมือนหัวนก ตอนแรกนึกว่าเป็นนกยูงพอที่วัดมีนกยูงตัวขาว1ตัวแต่อันนี้เป็นหัวขาวๆพอไปถามตุ๊หรือพระที่วัดท่านก็บอกว่า นกยูงยังอยู่ยังไม่ตาย ก็แสดงว่าท่านก็บอกมันน่าจะเป็นนกที่มาเกาะอาจจะโดน ตายหรือโดนตัวอะไรกินแต่ผมดูแล้วมันเหมือนหัวไก่นะหัวไก่ขาวๆผมไปช่วยกวาดลานวัด แล้วก็ ไอหัวไก่เนี่ยมันอยู่ข้างๆวิหารเก่า จะมีโบสถ์หลังใหม่แล้ววิหารเก่าอยู่ใกล้ๆกัน ผมไปกวาดเอ้านี่หัวนกหรือหัวไก่ ก็เจอ3เนี่ยพอกลับมาบ้านก็เจออีกก็คือนกเขามาตายบนหลังคาอีกตัว แล้วก็ผมก็ถามคุณกัลยาคุณกัลยาบอกว่าตอนแรก3ตัวที่เจอตายแค่บอก03เจออีกตัวก็04แล้ววันนั้นที่ผมมาไลฟ์ในช่องผมก็บอกว่า มันตายหลายตัวจริงๆตายนี่ก็คือ00เห็นไหม00นี่ถ้าใครฟังผมวันนั้นแล้วไปแทงบนถูกนะครับจะถูกนะ จะได้รางวัลนะ แต่เลขที่ไปถุงเลือดบริจาคเลือดไม่ออกนะครับแล้วก็ เลขที่น้องโยมาเล่าอะไรก็ไม่ออกนะ และที่ผมตื่นมา0909ก็ไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดตื่นตอน0000มันก็เที่ยงคืนนะนับหลับไปแล้วมันเลยเวลาแล้ว มันย้อนไป00ไม่ได้แต่ฝันถึงไปวังสวนจิตรลดาของรัชกาลที่9แล้วผมก็คุยดังนั้นว่ารัชกาลที่9ท่านก็เสียไปแล้วนะ ก็คิดนะพอคิดไม่ได้ตามนะเลขนี้ ก็ไม่เป็นไรคือทุกอย่างก็ ฟังคำของผมเคยถามพระอาจารย์ คือเคยคุยเรื่องพวกนี้แต่ว่าท่านไม่ได้มาชี้นำให้ซื้อให้เล่นอะไรนะท่านก็แค่บอกว่า ก็ เปิดทางดวงไว้บ้างมีลอตเตอรี่ช่วยคนพิการซื้อ ถ้าไม่ถูกก็ได้บุญเพราะว่าได้ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ ให้เขาได้ มีอาชีพอะไรประมาณนี้ได้มีกินมีใช้นะ ก็ถ้าเราไม่เปิดทางดวงไว้เลย เกิดอดีตชาติเราเคยทำบุญใหญ่ไว้หรือทำบุญจะเท่าไหร่ก็ตาม เราไม่มีเสี่ยงโชคไม่มีทางที่บุญจะมาเนี่ยแล้วจะมาทางไหนล่ะใช่ไหมพระอาจารย์ผมก็ พูดมีเหตุผลนะ และสิ่งหนึ่งก็ท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปเล่นเยอะหรอกเอาพอหอมปากหอมคอ สักใบนึงอะไรเงี้ย ลุงผมเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจอเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะให้ขึ้นมาคุยใหม่รอแป๊บหนึ่ง คือและผมก็ได้สิ่งที่มาจากพระอาจารย์สอนดีมากแต่บอกทุกคนกันว่าท่านไม่ได้ชี้นำให้เล่นการพนันหรือเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่นะผมไปถามท่านเองนะบอกก่อนนะ คือท่านบอกว่า คือท่านพูดเหมือนทางคนทางโลกอะ คิดจะเสี่ยงก็ต้องกล้าได้กล้าเสียใช่ไหมเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมีได้มีเสียถ้าเกิดว่า ไม่กล้าได้กล้าเสียก็ไม่ต้องเสี่ยง ก็คือไม่ต้องเสี่ยงดวง นะครับประมาณนี้ ผมซื้อเลยผ้าโรงยายชาไม่ถูกเลยครับ ผ้าอ๋อฝาโลงยายชาไม่ถูกเลยครับ เห็นเขาก็คุยกันดังๆว่างวดก่อนเขาถูกกันนะใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เสี่ยอาร์ต สวัสดีครับคุณเสี่ยอาร์ตคุณเสี่ยอาร์ต เสี่ยอาร์ตนี่ใช้แมคโครป่ะครับผม เสี่ยอาร์ต
ไม่ใช่ครับหนูช่องมิวเอครับ
เอ้าโหมีหลายช่องนะ
หนูเอง
ยังไงครับ เมื่อกี้บอกว่าเจอผีเพิ่มอีกแล้วเหรอครับ
พ่อผมเองครับ พ่อผมเจอผี
เจออะไรยังไงครับ เอาผีจริงๆนะห้ามมาโกหกนะ
ใช่พ่อผมเจอผี ผี มีแต่มือเอ้ยมีแต่มือ แล้วก็มีหูเอ้ย แล้วก็มีหัว
อืม
มีมือกับหัว ผีน่ากลัวมากหนูเจอผีด้วย
วิ่งตามรถ
อืม
เดี๋ยวฟังเองออก
อะไรไม่ไป
เธอรู้เหรอ รู้ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ใช่
อุ้ย
อุ้ย
ห้าม
อยาก
สวัสดีครับ
อยากถ่ายหน้า คุณค่ะหนูเจอเห็น เคยตอนสมัยก่อนอ่ะป้าพ่
ครับ ครับผม
อหนูอ่ะ ตอนสมัยก่อนอ่ะหนูเจอ พ่อเจอผี
เอานี่มานี่อย่าเพิ่ง
หัว
บอก
กับ
ไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยว
มือ
รับพี่หนูด้วยรับพี่เชฟด้วย
ไม่ต้อง
พี่เชฟด้วย
อะไร หนูเจอเห็น เจอผี
ราตรีสวัสดิ์ครับคุณเอ จะใกล้เที่ยงคืนแล้วเนาะ
หนูเจอ ผีหัวกับ
หัวงอก
มือ
หัวงอก
ไม่ใช่หนูเดี๋ยวเมื่อกี้หนูบอกว่าพ่อหนูเจอไม่ใช่เหรอ
อ๋อพ่อหนูเจอ ผี แล้ว
รับพี่รับหนูด้วย
คุยด้วยกันนี่แหละคุยด้วยกันนี่แหละครับไม่ต้องเปิดรับอีกช่องครับ
ค่ะ
คุยด้วยกันนี่แหละคุยด้วยกันนี่แหละครับไม่ต้องเปิดรับอีกช่องครับ
คุย กับ
เอาเครื่องผมก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร ขอโทษด้วยนะครับ
อือหือ
หนูเจอพ่อเห็นตอนสมัยก่อนน่ะพ่อเจอ เจอผีหัวกับมือ อยู่ตรงหญ้า แล้วมันเดินไปที่ราชบุรี จังหวัดราชบุรี และบ้านหนูอยู่ในราชบุรี
คุณสมฤดี
อันนี้บ้านพี่เชฟ บ้านพี่ชายหนู แล้ว เจอป่าป๊าเจอเจอหัวกับมือ เป็นผี
อืม
แล้ว หนูเจออะแต่หนูยังไม่ได้คลอดลูกเลย
เฮ้ย หนูยังไม่ได้คลอดลูกหมายความว่าไงครับผมไม่เข้าใจลุงไม่เข้าใจ
สมัยก่อนคะตอนสมัยก่อน
ใครคลอดลูก
แม่ครับ
อ
ตอนสมัยก่อน
๋อยังไม่ได้คลอดหนูออกมาอ๋อเรื่องที่เล่านี่คือตอนนั้นคุณแม่ยังไม่มีหนู เขาพูดผิดผมแล้วตกใจ
ใช่ครับ
นึกว่าเล่าย้อนอดีตชาติเป็นผู้หญิงมันจะเกิดมาคลอดลูก
และพ่อ หัว งอกอะไร เอิมหนูเจอหัวกับ
เดี๋ยวให้หนูคุยแค่นี้แล้วกัน จะวนเวียนอยู่ หัวกับมือสองอย่างเนี่ยแหละ <laughs> พอก่อน ท่านอื่นมีใครอยากจะขึ้นมาเล่าเรื่องผีเชิญนะครับ แล้วคุณสมฤดี เจอคืนนี้เจอผีเด็กแล้ว คุณสมฤดี ได้โชคลาภเยอะไหมครับผม ไปเอาเลขมาจากไหน <coughs> ส่วนใครไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะครับ คิดซะว่าเรายัง ไม่ได้ ช่วงนั้นช่วงนี้อะไรเงี้ยยังไม่ได้สร้างบุญไว้ นะครับ ก็เลยจึงไม่ส่งผลให้มีโชคมีลาภนะครับ แต่ผมได้คุยกับ ชื่อคุณเจอะไร ทำไม่รู้อะเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ2ตัวท้าย5ใบ วันตายผัวฉันค่ะโอ้ วันตาย วันที่เท่าไหร่ยังไงไม่เข้าใจ เพราะว่าล่างออก51วันตายที่15ใช่ไหมแล้วซื้อกลับเหรอครับ บนออก00 5ใบโอ้ดีใจด้วยนะครับผมดีใจด้วย5มกราคมอ๋อแล้วเอาละ1เอามาจากไหนนะครับ5ก็คือ5ตัวท้ายอีก1ตัวคือ1พอ5มกราเดือนที่1ถูกต้องไหม ก็เลยเป็น51ถูกต้องไหมครับ อ๋อใช่นะโอ้ดีใจด้วยจัง ดีใจด้วยนะครับ เยี่ยมเลย อ่ะ ได้10,000ลาภมีบุญครับมีบุญ ก็ ขอให้ สามีคุณสมฤดีไปสู่สุคติสัมปายภพนะครับได้ไปผุดไปเกิดนะครับไม่ต้องมา เสียเวลาวนเวียน ผูกพันยึดติด คุณสมฤดีก็ตั้งจิตบอกเขาไปเวลาทำบุญบอกว่า ให้ตัดอะไร ตัดอะไรตัดความผูกพัน ไปต่อเถอะ อย่าเสียเวลาตรงนี้ นะครับเพราะว่า ทุกดวงจิตวิญญาณทุกชีวิตต้องก้าวเดินไป นะครับ ถ้ายังหยุดอยู่เนี่ย ใช่ในที่นี้คือ ได้อยู่กับคนที่รักใช่ไหม ได้อยู่กับสิ่งที่ เป็นความรู้สึกผูกพัน แล้วก็เหมือนยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่า ในภพของ คนกับวิญญาณใช่ไหม มันอยู่คนละภพละภูมิแล้ว นะครับแล้วก็ ถ้าไปต่อไป คิดว่าน่าจะดีกว่า แต่ที่ผมฟังรายการผีมาเยอะๆเป็น FC ของหลายรายการ อย่างคุณริวจิตสัมผัสเนี่ย ก็จะบอกว่า อยู่คนละภพละภูมิแล้ว มันเหมือนแบบ ทำอะไรก็ไม่ได้ ใช่ไหม ก็ได้แต่ห่วงหาอะไรอาวรณ์ แล้วก็จะเป็นทุกข์นะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูว่าเมื่อบางวิญญาณไปอยู่ในภพของวิญญาณหรือผีเนี่ย เขามีกิจกรรมอะไรยังไงซึ่งตรงนี้ผมก็ ยังไม่บรรลุไม่รู้อะไรมากขนาดนั้น นะครับ ถ้าเกิด อยู่วนเวียนล่องลอยทำซ้ำๆเหมือนเดิม ไปผุดไปเกิดดีกว่าในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าการได้ไปจุติไปผุดไปเกิดหรือไป เสวยสุขไปไหนเลยไปขึ้นไปเป็นเทวดาไปสวรรค์ชั้นฟ้า ก็เป็นอะไรที่จะได้ไปมีความสุข นะครับมีความ อิ่มเอิบเบิกบานใจก็แนะนำคุณสมฤดี ถ้าอยากให้สามี มีบุญเยอะๆไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นก็ ไปร่วมสร้างบุญใหญ่ๆอ่ะเช่น สร้างพระสร้างเจดีย์ บุญอะไรที่มีอานิสงส์เยอะๆนะครับเน้นบุญนั้นไปด้วยนะครับแล้วก็ จะทำให้ส่งเลย ส่งดวงจิตวิญญาณเนี่ยเขาไปสู่ที่ดีขึ้นเยอะเลยนะ แต่โดยตามหลักบุญเล็กบุญน้อยเราก็ ควรจะทำไว้เท่าที่จะทำได้ นะครับ แต่บุญใหญ่ๆนี้จะมีอิทธิพล มีพลานุภาพ มีฤทธิ์มีเดชมีพลังมีกำลังในการ ทำให้ดวงจิตวิญญาณ สามารถเปลี่ยนภพภูมิแล้วก็ไปสู่สิ่งที่ ดีเลิศ ประเสริฐได้เลย อย่างผมดูรายการอาจารย์โอเล่ The Ghost Secret เนี่ยอย่างมีเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย แม้แต่ตัวอาจารย์โอเล่ตอนนั้นก็มาออกรายการอะไรไม่รู้ของป๋องกมพลนะ ท่านก็บอกว่าอาจารย์โอเล่ท่านก็บอกว่า เจอที่เป็นไม่รู้พี่สาวหรือน้องสาวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ อดีตชาติเนี่ยเขาเคยไปเหมือนไปฆ่าไปทำร้าย แล้วตอนเนี้ยผีตนเนี้ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็ตามตัวเจอใช่ไหม แล้วก็ทำให้ ชื่อจันจวงหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะจำชื่อผิดหรือเปล่านะแต่ประมาณหรือจันเจ้าอะไรเงี้ย เป็นพี่หรือเป็นน้องของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะ เขาก็บอกอาจารย์โอเล่ว่าตัวเขาเนี่ย ชีวิตเนี่ยผ่าตัดมาหลายครั้งมากเลย จนบางครั้งก็อยากจะตายไปเลยประมาณนี้ ส่วนอาจารย์โอเล่ท่านก็บอกว่าที่เห็นจิตวิญญาณเนี่ย วันนั้นเขาก็อยากจะได้มีดมา ซึ่งทางวัดเหมือนมอบมีดกริดหรือมีดอะไรให้คนละด้าม ที่ไปก็คือมีอาจารย์โอเล่คุณส้มเช้ง แล้วก็คุณท็อฟฟี่3.50 บาท เป็นฉายาเขานะ เป็นเหมือนวงดนตรีเขาอยู่วง3.50 บาทหรืออะไรเงี้ย เขาเคยทำวงดนตรี ตอนนี้ก็ได้คนละอัน คนละด้าม ผีเนี่ยก็คืออยากจะขอ คือผีมาเข้าร่าง ของคุณ จันเจ้าหรือจันจวงน่าจะจันเจ้ามั้ง ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะ ซึ่งอาจารย์โอเล่ก็ไม่ให้เนี่ยก็บอกว่าจะเอาไปทำอะไร แต่ทุกคนตอนเนี้ยผมก็ดูนะตอนเขาถ่ายทอดวันแรกที่เขาถ่ายทอดอ่ะผมก็ดู คือทุกคนก็รู้เหมือนประมาณว่า ผีเนี่ยต้องการเอามีดมาเพื่อ จะทำร้ายหรือจะฆ่า ร่างที่ยังมีชีวิตอยู่ของผู้หญิงคนนี้ก็คือ คุณจันเจ้าเนี่ยเอาสมมติชื่อจันเจ้าแล้วกันนะผมไม่รู้จำถูกป่ะนะ ตอนนี้อาจารย์โอเล่เกิดอะไรก็ส้มเช้งอะไรไม่ให้มีดเพราะว่า เดี๋ยวเกิดทำร้ายร่างกายที่เขามาเข้าสิงตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรเขาแค้นมากเขาอยากจะฆ่า หรืออยากจะทำให้เจ็บปวดนะครับ สวัสดีคุณสมชาตินะครับตอนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาจารย์โอเล่ก็ พยายามต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรว่า เดี๋ยวเขาทำบุญให้ ก็จะมีทำบุญอะไรต่างๆคือผมก็ดูรายการมาหลายๆตอนแทบจะเกือบทุกตอนตอนนี้รายการ The Ghost Secret ของอาจารย์โอเล่นี่5 ปีแล้วนะครับ พอทำบุญสมมุติว่าให้ทำบุญให้ผียังไม่เอาเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นผีไม่เอา เดี๋ยวจะ ให้บวชให้ก็ยังไม่เอาเนี่ยเขายังไม่ให้อโหสิกรรมอาจารย์โอเล่จะบอกว่าให้อโหสิกรรมซะนะ แล้วพอ พูดอะไรไปก็ไม่ยอมรับจนสุดท้ายอาจารย์โอเล่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะให้แบบหาคนมาบวช100 คน นะ100 คนเลยนะ แล้วจะอุทิศบุญให้ แล้วก็จะทำบุญอื่นด้วยมันจะมีประมาณ3อย่างเท่าที่ผมจำได้ อะไรบ้างก็ จำได้ ไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็คือปรากฏว่าผีเนี่ย ก็อยากได้บุญก็เลย โอเครับยอมรับแล้วก็ให้อโหสิกรรม นะครับ เนี่ยก็คือบุญต่างๆเนี่ย สะสมไว้นะ ทำไว้นะ ที่ดูมาบางครั้งบางคนก็ติดงานใช่ไหม อาจารย์โอเล่ก็จะให้บวช9 วัน บวช อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย แสดงว่าอานิสงส์ของการไปบวชนี้ก็ได้เยอะนะครับ ถึงขั้นเจ้ากรรมนายเวรให้อโหสิกรรมผมเรื่องนี้ผมคิดว่าจริงนะ ผมเคยบวชเณร2 เดือนตอนปี 2535 แล้วก็ บวชถือศีล8 1 เดือน อบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อน วัดใหญ่มากที่ภาคกลาง แล้วก็หลังจากนั้นเคยบวชประมาณเกือบ8 เดือนได้บวชเณร นะครับก็ ตอนนั้นชีวิตก็มีอะไรที่มันเจอปัญหาเจอเรื่องเครียดๆทุกข์ๆหนัก มีความรู้สึกว่า ลางานไปสอนดนตรีทุกวันเสาร์ ก็คือขอลาเลย แล้วก็บอกเจ้าของโรงเรียนว่าผมขอไปบวชนะ แล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ลาสิกขาหรืออะไรแล้วค่อยกลับมา ถ้าเขามีครูสอนเปียโนคนอื่นก็ให้เขารับแทนไปเลยแล้วถ้าเกิดไม่รับผมไม่เป็นไร ผมก็ไปบวชเลย ก็มาบวชที่เชียงใหม่นี่แหละแต่ไม่บอกทางบ้านไม่บอกใครเลยนะผมมาของผมเงียบๆคนเดียว แล้วก็ใจอ่ะจะมาบวชพระ แต่ตอนนี้มาเจอนะวัดแห่งหนึ่ง เจอเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่า เดี๋ยวท่านจะบวชให้ แต่ขอให้บวชเณรได้ไหม ผมก็อายุตอนนั้นไม่แน่ใจว่า26น่าจะประมาณอายุนั้นนะ โดยประมาณนะ เพราะว่าตอนเบญจเพสตอนอายุ25นี่ผมเจอมรสุมชีวิตนี่ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ มีพี่สาวคนหนึ่งเสียชีวิตด้วยอายุ33เรื่องราวมันวุ่นวายไปหมดนะครับแล้วก็เจออะไรรอบๆตัวเยอะแยะไปหมด แล้วก็เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แล้วก็เกิดเรื่องราวที่มากมายถาโถมเข้ามาทำให้ทุกข์มากเลย คือลอตเตอรี่แบบว่า ได้ขึ้นประมาณ1ใบ ใบแรกไปถวายสมเด็จพระสังฆราชที่วัดบวร ตอนบวชเจอผีไหม เจอทุกรอบที่บวชครับคุณมนาหวาน ชีวิตผมเจอตลอดนะ ถ้าผมเคร่งอ่ะไม่นานอ่ะ ไม่เอาเป็นว่าเริ่มเข้าวัดเนี่ยไม่นานเดี๋ยวผมก็จะได้สัมผัสแล้ว ถ้าเห็นผีเนี่ยอาจจะใช้เวลา จะบอกว่างี้ ที่บอกว่าประมาณ1เดือนในบางครั้งผมมานั่งนึกดูบางครั้งไม่ถึงเดือนอ่ะ อาทิตย์แรกไม่กี่วันแรกเข้าไปก็เจอแล้วครับ ก็ได้สัมผัสแล้ว นะ ถ้าอยากจะฟังบอกได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง จะเอาบวชช่วงไหน คุณมนาหวานอยากให้เล่าเรื่องผีตอนบวชเณรหรือบวชพระครับ ชีวิตผมได้บวชพระก็คือ3เดือน ตอนอายุ38ปี2554แต่ถ้าบวชเณรก็ปี2535ครั้งแรก แต่พอบวชครั้งที่2ประมาณ8เดือนนั้นเหมือนไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่ ทุกตอนอ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง